ก็วันนี้ครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านฮะมาทำการหล่อเสาตอหม้อนะ ก็จะมีการรองโฟมเสริมครับตัวนี้ครับ รองโฟมความหนาเสริมเข้าไปที่จริงผมจะเอาเหล็กตัวข้ออ้อยตัวนี้ครับทำการดามแต่ว่า ในโกดังหมดครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยครับผม ก็วันนี้ครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านฮะมาทำการหล่อเสาตอหม้อนะ เสาบ้านต่อไม้ นะครับหน้าแปดคูณแปดครับ เสาตัวนี้นะครับเสาชุดนี้จะเป็นเสาบ้านต่อไม้ครับลูกค้าสั่งทั้งหมดสิบสองต้นนะครับผม จะมีความยาวอยู่ที่เมตรห้าสิบครับสุดหัวเสาครับสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการบากนะครับบากต่อไม้ลงไป ซึ่งบาสำเร็จที่ผมมีนะครับมีแต่บายี่สิบห้าเซนนะครับดังนั้นจึงนำการต่อ โดยการบากโฟมเสริมฮะเสริมเข้าไปนะครับนี่ก็ทำเป็นชั้นอีกตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับผม ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าจะใช้หล่อเพิ่มเติมนะฮะจะใช้ชุดนี้ครับผมหล่อเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับบาผ่าครึ่งนะเสาตอหม้อครับเมตรห้าสิบ นะครับทำการบากลงมาสี่สิบเซนนะนี่ครับ อ่าสี่สิบเซน ครึ่งหนึ่งของหน้าแปดก็คือหน้าแปดจะเป็นยี่สิบเซนนะฮะครึ่งหนึ่งก็สิบเซนนะครับ
Okay.
นี่ครับต้องเสริมบ่าครับไม่งั้นไม่ถึงนะ โอเคต่อไปก็จะทำการเข้าแบบให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นเหล็กที่ทำการมัดไว้นะครับมัดโครงไว้เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ เริ่มมีสนิมเกาะแล้วครับต้องทำการรีบรอเลยนะครับผม
Okay.
เหล็กที่ลูกค้าใช้จะเป็นเหล็กตัวข้ออ้อยครับ ดี บี สิบสอง เอส ดี สามสิบ ครับข้ออ้อยเส้นเล็กครับ แต่เราต้องเสริมบ่าครับบ่าบากลงลึกขนาดนี้เราต้องเสริมเหล็กครับเดี๋ยวเราจะเสริมยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการเข้าแบบนะครับผม ก็จะมีการรองโฟมเสริมครับตัวนี้ครับ รองโฟมความหนาเสริมเข้าไปแล้วจะมีเหล็กเสริมครับเดี๋ยวผมจะตัดเป็นตัว V นะฮะเสริมเข้าไปนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วอาการที่มันจะร้าวมันจะร้าวช่วงข้อต่อ ระหว่าง ตรงบากนะครับขึ้นไปนะฮะจะร้าวช่วงนี้แหละ เวลาที่ ลูกค้าเขา ทำการขยับไม้นะฮะถ้าต่อไม้คือเขาจะไปขยับไม้ข้างบนไปดึงหานะครับไม้มันไม่ตรงครับ ถ้าไม้มันโค้งไม้มันอะไรเขาจะไปดึงขันน็อตใส่แล้วไปดึงหาข้างบน ตัวล่างเทล็อกตีนเสาล็อกอะไรหมดแล้วมันก็จะทำการไอ้ทำให้ไอ้บากตัวนี้มันหักมันร้าวนะฮะ
Okay.
ซึ่ง ไม่แนะนำนะใช้เหล็กเล็กเส้นเล็กนะครับแต่ว่าลูกค้าบอกว่าขอประหยัด save cost แล้วก็ บ้านไม่ได้หลังใหญ่นะถ้าจะให้แนะนำนะครับก็ควรใช้เหล็กตัว ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ นะครับเป็นเหล็กข้ออ้อย เหล็กข้ออ้อยเต็มนะครับเหล็กข้ออ้อยเต็มมาตรฐานนะครับถ้าใช้ใช้เป็นเสาต่อเติมต่อหม้อเนี่ยยิ่งเสา ขนาดสั้นขนาดเล็กเรายิ่งใช้เหล็กใหญ่นะครับเพราะ โอกาสที่มันจะร้าวมันจะมีสูงนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเขามีเทคนิควิธีการทำนะฮะผมก็บอกอยู่ว่าถ้าจะทำก็คือต้องไม่ต้องไป ไปคืนนะฮะไปฝืนเสานะฮะฝืนเสาให้มันมากไม่งั้นมันจะหัก ก็ให้ตั้งให้มันตรงแล้วก็จัดไม้ให้มันตรงแล้วค่อยยิง ยิงน็อตจับน็อตจับรูน็อตนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมที่จริงผมจะเอาเหล็กตัวข้ออ้อยตัวนี้ครับทำการดามแต่ว่า ในโกดังหมดครับ <laughs> เหล็กหมดเลยครับก็อ้อยเหลือแต่ตัว อาร์ บี เก้า ครับผมเหล็กสามเหล็กสามหุ่น อาร์ บี เก้า นะฮะก็ ใช้แทนครับเดี๋ยวสั่งเหล็กมาใหม่เราจะทำการรอตัวใหม่ดามตัวใหม่ให้นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ลูกค้าก็จะสั่งเป็นสามรูนะฮะจะเจาะรูนี้รูนี้แล้วก็รูนี้ครับเป็นสามรู โอเคครับทุกอย่างก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการหล่อให้ดูนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเสานะครับเพราะว่าเราหล่อแค่สองต้นเนื่องจาก เรามีพิมพ์เดียวแบบเดียวนะครับก็ใส่หัวท้ายเลยนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดี๋ยวแต่ปาดหน้าแต่งนะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะ เสาชุดนี้ออกมานะครับ เอา บาแม็กไปใส่อีกแล้วบาแม็กนี่ อ๋อไปเอาปูนนะฮะ โอเคพี่น้องครับก็ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจในงานแบบนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ